สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 16 กันแล้วนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยครับผม พี่ชายช่างมีสายตาที่เฉียบคมยิ่งนัก แหวนวงนี้สร้างจาก แหวนหินอเมทิสต์ที่หายาก และมันมีราคาแค่10เหรียญทองเท่านั้น ข้าซื้อ ช้าก่อน แหวนวงนั้น หากเจ้าขายให้ข้า ข้าจะให้เจ้า20เหรียญทอง นี่เจ้าพูดเรื่องอะไรกัน พี่ชายของข้าจ่ายเงินไปแล้วนะ ใครกันกล้าเรียกข้าด้วย ถอนคำหยาบคายเช่นนี้ แม่สาวงามเจ้ามีนามว่าอะไรงั้นหรือ ข้าชื่อเย่หลินเอ๋อ มีอะไรงั้นเหรอ เจ้าสารเลว นี่เจ้าคิดจะทำอะไรน้องสาวข้า นี่คือหยกอุ่นไฟสวรรค์ เมื่อเจ้าวางไว้บนร่างกาย มันจะสามารถระงับความเยือกเย็นในร่างกายของเจ้าไว้ชั่วคราว และเมื่อข้าทำธุระเสร็จแล้วข้าจะพาเจ้าไป ส่วนแหวนวงนั้นข้าจะให้เจ้าเพราะมันอาจจะมีประโยชน์ต่อน้องสาวของเจ้า เด็กคนเมื่อกี้ อยู่ในอาณาจักรใดกัน ทำไมอยู่ๆเขาถึงหายไปได้ เขาไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อน้องสาวของเจ้า และหยกชิ้นนั้นก็มีประโยชน์กับน้องสาวของเจ้าอย่างมาก พี่คะ หยกชิ้นนี้อุ่นมากเลยละ ข้ารู้สึกดีมากเลยที่ได้จับมัน ดีแล้ว เห็นไหม พี่พูดถูก ความเย็นในร่างกายของเจ้า มันจะต้องรักษาได้แน่นอน หลินเอ๋อเชื่อแล้วค่ะ องค์ชายต้องการตัวเด็กคนนั้นงั้นหรือ อืม ใช่แล้ว ข้าคาดไม่ถึงเลยว่าประเทศเล็กๆอย่างประเทศเจียง จะมีคนที่มีร่างกายเช่นนี้ด้วย ถ้าเรื่องของเซียนกระบี่แห่งโลกสีน้ำเงินไม่สำคัญมากละก็ ข้าก็คงจะพาตัวนางไปตอนนี้แหละ แล้วพี่ชายของเธอท่านต้องการตัวเขาหรือไม่ ตันเถียนถูกทำลาย แถมร่างกายก็เป็นแค่ร่างกายธรรมดา ถ้าเราเอาไปด้วยก็มีแต่จะเปลืองข้าวเปล่าๆไม่ใช่เหรอ เขาจะอยู่หรือจะตายก็หาสำคัญไม่ แต่คนที่สำคัญจริงนั้นคือคนที่มีชื่อว่า เย่หลิน เย่หลิน ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ มังงะมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 16 นะครับผม อ่านไปลิ้นพันไปนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม